ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
ตอนนี้ผมตามภารกิจท่านสสการุณนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกจุดหนึ่งครับต้องบอกว่าเป็นที่ชุมชนศรีดอนเมืองนะฮะท่านสสครับจุดนี้เรามีอะไรนะ
ครับ ครับก็เป็นประเพณีครับปีใหม่นะครับชุมชนศรีดอนเมืองเนี่ยก็จะเป็นทุกๆปีครับทุกวาระทุกเทศกาลศรีดอนเมืองเนี่ยครับเขาจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับจะมีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม
ออกมาร่วมกันทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ของไทยเราครับนะเห็นบรรยากาศครับจะมีพี่น้องลูกหลานมากมายครับมารวมกันนะครับแล้วก็วันเด็กเขาก็จะจัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับเพราะว่าจริงๆแล้วกิจกรรมต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนพื้นเพครับ
อ๋อเหรอฮะ ครับผม อ๋อเหรอฮะ ครับ
สิ่งใดๆที่เป็นมงคลเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันในการที่จะนะครับทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานครับเพราะว่าแถวนี้เนี่ยลูกหลานผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า
โอ้ครับ ครับ
คุณแม่คุณพ่อของเราเนี่ยเป็นแบบอย่างในการที่จะมีความร่วมมีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการที่จะ ในการทำกิจกรรมประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นแบบอย่างครับ
ครับผม ครับก็ต้องบอกว่าชุมชนที่นี่เข้มแข็งทีเดียวนะฮะวันนี้ท่านสสการุณนะลงพื้นที่มากับทีมงานครับท่านสกพิมชนาโหสกุลครับสวัสดีครับสกครับนะครับแล้วก็ทีมงานท่านสขสวัสดีครับด้านหลังนะฮะทีมงานเข้มแข็งมากเลยสสฮะ
ครับก็เข้มแข็งครับ
เข้ามาดูแลพี่น้องตลอดเลยเหรอครับ
ไม่เข้มแข็งก็โดนทำโทษฮะ <laughs> ชาวบ้านจะทำโทษพี่น้องประชาชนจะทำโทษเองถ้าใครไม่เข้มแข็งนะก็คือถ้าคุณไม่ใฝ่ทำงานไม่ขยันถ้าไม่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยผมก็ต้องท้าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลงโทษโดยการอย่าไปเลือกคือยืนยันเลยเป็นทีมเราก็ช่างถ้าเขาขี้เกียจไม่ทำงานไม่ให้เลือก
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับผมท่านสกพิมชนาฮะจุดนี้เรามาช่วยพี่น้องเรื่องอะไรบ้างนะครับที่ผ่านมา
ค่ะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีนำข้าวกล่องในช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะคะก็นำข้าวกล่องมามอบให้โดยการ
ครับผม
ส่งลงเรือมาแล้วก็ประสานกับทางตัวแทนของชุมชนนะคะเขาก็จะมีเรือที่เรามอบให้อยู่ก่อนแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อเลยฮะ ครับผม
พายออกไปรับทางหน้าถนนนะคะตรงเซเว่นที่เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเขาจะพายเรือเป็นจุดนัดพบว่าเราเอาข้าวกล่องมาส่งให้เขาแล้วก็ตัวแทนชุมชนเนี่ยเขาก็จะรับข้าวกล่องจากเราเนี่ยไปแจกให้ตามชาวบ้านพี่น้องที่อยู่
ครับ ครับ ครับผม
บริเวณตรงนี้ในช่วงของน้ำท่วม
ครับผม
นะคะวันนี้เราก็มาร่วมทำบุญกับเขาค่ะ
ครับนี่ฮะก็ช่วยตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมระหว่างน้ำท่วมน้ำลดเรียบร้อยเดี๋ยวสองฮะ
ครับ
วันนี้ก็มาทำบุญเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปครับเดี๋ยวผมจะไปจุดอื่นกับท่านสสการุณต่อครับ
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสการุณมาอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นชุมชนแสงไพฑูรย์นะครับตรงนี้ก็ทำบุญเลี้ยงพระใช่ไหมท่าน
ครับเป็นวันปีใหม่ครับ
ครับ โอ้ฮะ
เนื่องในวันปีใหม่ปีใหม่ของไทยเรามีหลายวัน
ครับผม
ทั้งเดือนมกราคมก็ปีใหม่
ครับทั้งเดือนครับ
ครับผมนะฮะก็นี่ฮะมีท่านสกพิมพ์ชนาด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชนด้านหลังฮะสวัสดีครับคุณลุงคุณป้าครับสวัสดีครับนี่ฮะมาร่วมทำบุญกันนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยฮะสสครับ
เป็นอย่างนี้ทุกปีครับก็จะเป็นทำบุญซอยนะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
จะเป็นทำบุญหมู่บ้านนะครับซึ่งซอยนี้ก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันจะเห็นครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อพี่ๆแล้วก็น้องๆหลานๆนั้นก็
อ๋อ ครับ ครับ
มาร่วมกันนะครับทุกๆปีครับจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
ใช่เฉพาะกิจกรรมปีใหม่นะครับ
ครับ
ทุกวันสำคัญเนี่ยเขาจะทำบุญกันนะครับแสงไปถึงเข้มแข็งมากครับ
ครับ เข้มแข็งนะฮะร่วมแรงร่วมใจจุดนี้น้ำท่วมด้วยเหมือนกัน
ถูกท่วม 100% เลยครับท่วมน่าสงสารเลยล่ะของพังหมดเลย
ครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็สบายใจแล้วน้ำแห้งเรียบร้อย
ก็ทุกคนคลายใจครับก็รอโอกาสดีๆ
ฮะ ครับผม ครับผมนะฮะก็มาเยี่ยมพี่น้องนะฮะ
ครับ
ท่านสกก็มาเยี่ยมพี่น้องตลอดเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่น้ำท่วมมาเลย
ค่ะน้ำท่วมก็อยู่พื้นที่ตลอดค่ะอยู่กับน้ำตลอดค่ะนั่งลงเรือแจกของตลอดค่ะ
อยู่กับน้ำไง
ครับผม
ไม่ได้หยุดเลยตรงนี้น้ำท่วมเยอะค่ะเพราะว่าด้านอันนี้จะลึกเข้ามาจากถนนค่ะน้ำก็จะสูงเกินเมตรกว่าหน้าอกค่ะแม่บอกหน้าอก
ครับ อ๋อ อ๋อนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้น้ำแห้งแล้วคุณผู้ชมครับคุณลุงสบายแล้วนะ
ครับครับสบายครับ
ครับผมน้ำไม่ท่วมแล้ว
ก็หลังจากที่น้ำท่วมนั่นทางเราก็ทางหมู่บ้านแสงไพฑูรย์ก็ส่วนมากก็จะกระจัดกระจายออกจากนอกพื้นที่นะครับ
ครับผม
ปล่อยบ้านให้เจ้าที่รักษาไว้นะครับให้เจ้าที่รักษาไว้นะครับ
<laughs> ครับ
ก็ รู้สึกว่าลำบากพอสมควรเข้าของเสียหายหมด
ครับ
นะครับเพราะเราเป็นหมู่บ้านชั้นเดียว
ครับ
นะครับน้ำท่วมไปแค่หน้าอก
โอ
นะครับ
้ฮะ
ก็ตอนนี้ก็เราก็ กำลังเยียวยาด้วยตนเองบ้างสสเข้ามา
ครับ
แจกของ สิ่งของบ้างนะครับหลังจากที่น้ำแห้งแล้วก็มา2-3
โอ้ฮะ
วันนี้ก็มาแจกครับทีมงานของสสสกนะครับและก็สขนำของมาแจกหลังจากน้ำ
เลยฮะ ครับ
ท่วมแล้วนะครับก็รู้สึก
ครับ
ยินดีก็รู้สึกดีใจนะครับ
ครับ
ช่วงที่ น้ำท่วมนั้นเราไม่ค่อยได้อยู่นะครับเราไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็ถ้าจะออกไปรับของมันก็ไกลไม่มีเรือไปไม่เป็นไรครับสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่
ครับผม ครับ ครับ
เราก็ช่วยเหลือตัวเองบ้างนะครับ
ครับผม
แต่สิ่งที่จะฟื้นฟูคราวนี้ก็รู้สึกดีใจที่มีของ มาแจก
ครับ
เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับมาช่วยครับครับ
โอ้ฮะก็ช่วยพี่น้องเรา
ครับช่วงนั้นครับก็ดีใจครับขอขอบคุณครับมีจิตอาสาด้วย
นะครับ ครับผม
จิตอาสาได้มาช่วยฟื้นฟู บ้านพัดลมก็ดีตู้เย็นก็ดีมาดูแลนะครับก็รู้สึกได้รับความสะดวกพอสมควรนะครับครับ
ครับ ครับผมท่านสสมาเยี่ยมมีกำลังใจมากขึ้นไหมครับ
ครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดใกล้กันนะฮะมี
ครับผม
เรื่องอะไรก็
วันก่อนไปงานศพก็เจอกันเนาะ
จะไปงานศพก็เจอกัน
ก็
ครับ
ครับ
ที่ดอนเมืองนี่จะเข้มแข็ง
เรื่องเต็นท์เรื่องอะไรนี่เรา
โอ
นะเนี่ยเต็นท์ก็
้
ไม่เนี่ย
มาบริการนะ
ครับผม
ขอปุ๊บได้ปั๊บนะครับ
ครับครับนี่ฮะ
<laughs> ขอบคุณครับพ่อเชียร์ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่บอกขอปุ๊บได้ปั๊บเลยเต็นท์
ครับนี่
นะครับก็ในกิจกรรมเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับเต็นท์นะครับก็จะทำอย่างนี้ตลอดครับ
ครับ โอ้ฮะ
ชาวบ้านจะยืมเราก็จะมาร่วมกันเก้าอี้อะไรต่างๆช่วยกันนะครับ
ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่ชุมชนหนึ่งคุณผู้ชมครับนะฮะมีกำลังใจแล้วนะฮะแล้วก็ทำบุญเพื่อสิริมงคลนะคุณลุงนะ
ครับครับครับ
ครับในช่วง ปีใหม่นี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปจุดอื่นๆนะผมจะตามภารกิจของท่านสสการุณไปครับ
ผู้แทน ตามดูผู้แทน